เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
มาถึงข้อ 6 นะคะ ข้อนี้ให้สมการไม่ใช่สมการให้ polynomial นะคะ ก็คือให้มา 2 อันเนาะ 3x square minus 5x plus 2 and 5x square minus 2x minus 6. Which of the following is the sum of the two polynomials shown above? ข้อนี้นี่ง่ายๆเลยนะคะทุกคนเขาให้เรามานะคะ เป็น polynomials นะคะสองอัน แล้วเขาถามว่า which of the following นะคะ ก็คือ choice ไหน เป็น the sum นะคะ ใครแปลคำนี้ไม่ออกนี่ จบเลยนะคะ แต่ว่าก็น่าจะเดาได้เนาะว่าต้องทำยังไงนะ อาจจะยังแบบพอๆเดาได้อยู่นะคะ ข้อนี้ the sum นะคะก็คือผลรวมนั่นเอง หรือว่าผลบวก ของ polynomial 2 อันนี้นะคะ คือเท่าไหร่ ง่ายมากเลยใช่ไหมคะทุกคน เราจะทำข้อนี้อย่างรวดเร็วนะคะ ก็คือ 3x กำลัง2ลบ 5x บวก 2 กับ 5x กำลัง2ลบ 2x ลบ 6 มันบวกกันเนาะ 3x กำลัง2บวกกับ 5x กำลัง2นะคะ ก็แน่นอน 8x กำลัง2เนาะ เพราะฉะนั้นนะคะ ข้อนี้เนี่ยตัดได้เลยนะ แค่ทำ 8x กำลัง2ปุ๊บตัด choice เลยนะคะ ชึบชึบนะคะ ไม่ได้เนาะเป็นกำลัง4ไม่ได้นะคะ ถ้าใครเนี่ยไม่มั่นใจแล้วเอาไปคูณนะคะ ก็อาจจะแบบเมาๆได้กำลัง4มาเพียผิดๆนะคะ ข้อนี้ เสร็จปุ๊บนะคะ อีกนิดเดียวเราจะได้คำตอบแล้วค่ะ ว่องไวรวดเร็วทันใจมากจริงๆนะคะ ตรงนี้เนี่ยหลายคนอาจจะมึนนิดนึงนะคะลบ 5x บวกกับลบ 2x นะคะ เวลาทำเนี่ยมันก็คิดในใจนะคะ เหมือนแบบติดลบอยู่ 5 แล้วก็ติดลบไปอีก 2 นะคะ แน่นอนค่ะ มันคือติดลบทั้งหมด 7 ด้วยกันนะคะและนี่ก็คือลบ 4 เนาะ ข้อนี้เนี่ยได้คำตอบแล้วนะคะ เป็นไงง่ายจริงไหมคะ ง่ายจริงนะคะ ไม่ได้หลอกเล่นนะข้อนี้ เรียบร้อยแล้วนะคะ แค่นำมันมาบวกกันเนาะ ตรงนี้เนี่ยดูดีๆนะคะว่าบวกกันนะ ก็คือ 5x บวกกับลบ 2x เหมือนติดอยู่แล้วนะคะ ตอนนี้ติดหนี้อยู่ 5x นะคะ แล้วก็ไปเพิ่มหนี้นะคะ อีก 2x นะคะ มันก็คือลบ 5x บวก 2x นั่นแหละ หรือว่าลบ 7x อ่ะ ไม่ใช่ว่ายิ่งมึนไปกว่าเดิมนะคะ ก็ลองดูนะ ตรงนี้แค่ไม่คิดเลขผิดนะคะ ข้อนี้ก็ทำได้สบายบรือแล้วนะ ข้อ 6 นะคะ ตอบ AN ค่ะ
เรียนจบแล้ว อย่าลืมเข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลาในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
ความรู้นั้นล้ำค่า โปรดจัดเวลาไว้เรียนรู้